ในเมื่อตัดสินใจหย่ากันแล้ว งั้นต่อไปพวกเราก็เป็นแค่คนแปลกหน้ากันเถอะนะคะ พวกเราเพิ่งจะรวยได้ไม่กี่วันนี้เอง ก็ลืมกำพืชแล้วหรือ คุณแม่ MVP มาก เปิดตอนที่ 17 มา ใน EP นี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าทั้งพระเอกและก็นางเอกเนี่ยเก่งด้านการทำงานมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนางเอกเนี่ยต่อให้จะเริ่มงานใหม่ก็สามารถฝึก skill ขึ้นมาได้ มีความพยายามพัฒนา รวมถึงตาเสินของเราเนี่ยเขาก็ไม่ได้เก่งเพียงแค่ลมปากเท่านั้น สามารถบริหารทั้งโดยรวม และก็สามารถลงมาที่ไซต์งาน และก็ทราบถึงปัญหาและก็พร้อมแก้ไขได้ทันที ปัญหาในไซต์งานนี้ก็คือมีหนอนบ่อนไส้ก็คือไอหัวหน้าคนงาน แล้วก็ไอหัวหน้าโฟร์แมนหัวกันทำให้ทั้งงานล่าช้า มีการทุจริตกันเกิดขึ้นต้องจัดสรรซื้อวัสดุต่างๆ ใหม่พระเอกของเราก็เลยแก้เกมได้ว่าต่อไปนี้จะให้มีการเซ็นสัญญาย่อย ซึ่งไอ้พวกนี้ตอนแรกก็ไม่พอใจหรอก พระเอกก็เลยบอกว่าทำไมถึงจะไม่พอใจในเมื่อสัญญาย่อยของเรานั้น เป็นสัญญาที่พูดถึงเกี่ยวกับว่าคุณภาพของการก่อสร้าง ถ้าเกิดว่าคุณมาเซ็นสัญญานี้ ต่อไปค่าแรงผมก็จะจ่ายเป็นรายวันเลย หลังทำงานเสร็จแล้วก็สามารถมารับค่าจ้างได้ที่สำนักงานผมเลย และแบบนี้คุณก็จะได้เงินไปโดยตรง โดยที่เงินอ่ะไม่ไปผ่านมือใคร แบบนี้ยังช่วยลดงานโหลดให้กับพวกหัวหน้าด้วยนะ จะไม่ดีตรงไหน คนงานหลาย ๆ คนก็เลยเห็นด้วยกับพระเอกแล้วก็มาเซ็นสัญญา ในขณะที่พระเอกกำลังทำงานอยู่นั้น เลขามือขวาของพระเอกของเราก็กำลังนั่งดูมือถืออยู่นั่นก็ปัดปัดไปอ้าวไปเจอไลฟ์เห็นนางเอกไลฟ์กำลังไลฟ์ขายของอยู่นางก็เลยโทรไปหาพระเอกเลยที่กำลังอยู่ในไซต์งานเจ้านายครับ คือผมมีเรื่องอยากจะให้เจ้านายดูหน่อย ผมส่งลิงก์ไปแล้วเดี๋ยวเจ้านายช่วยเปิดดูหน่อยนะครับพระเอกก็เลยโอเคโอเค พอพระเอกเปิดดูเท่านั้นแหละเฮ้ยนี่มันคือไลฟ์สดขายของนางเอกก็กำลังขายตีนไก่เผ็ดอะไรอยู่เลยพระเอกฉันก็ท่าดูก็แบบผู้เฒ่ามากอะเห็นคนที่อยู่ในห้องไลฟ์เนี่ยส่งทั้งของขวัญส่งหัวใจส่งนู่นนั่นนี่ แล้วก็ยังมี account หนึ่งที่ชื่อว่าท่าเรือที่อบอุ่นเนี่ยเหมือนจะเป็นพ่อบุญทุ่มสั่งออเดอร์นี่ถล่มทลายเหลือเกินพระเอกก็เลยแบบไอ account นี้นี่มันดูคุ้นๆนางก็ซูมดูซูมดู display อะท่าผู้เฒ่ามากเนาะแล้วนางก็ ถอนหายใจเหมือนจะรู้จัก account นี้ พอ account นั้นสั่งออเดอร์ไปละ50 ออเดอร์พระเอกเราไม่ยอมค่ะ พระเอกฉันก็เลยเป็นพ่อบุญทุ่มบ้าง สั่งไปอีก100ออเดอร์อ่ะชื่อ account XX ละกัน ชื่อยากมากพ่อ พระเอกฉันก็ดีใจเวลาที่นางเอกพูดชื่อ account ผ่านไลฟ์ว่าขอบคุณค่ะคุณ XX ที่สั่งมาต้องเป็น100ออเดอร์ต่างๆ พระเอกฉันก็ยิ้มยุ่มยุ่มมันดีใจเนาะอ่ะก็เกิดการบัฟกันเกิดขึ้นระหว่าง2 account นี้จนนางเอกงงเขากินหมดเหรอเขาเอาไปทำอะไรของเราอยู่ในสต็อกพอไหมเนี่ยตัดภาพมาหลังจากจบไลฟ์สดหัวหน้าก็เรียกนางเอกมาพบ หัวหน้าก็เรียกนางเอกมาพบ แล้วก็ชมเชยว่าแหละเออไลฟ์ได้ดีนะดูดิยอดพุ่งขึ้นสูงขึ้นในออเดอร์ไลฟ์ของเธอเลย แต่คุณรู้ใช่ไหมว่ามี account หนึ่งที่ชื่อว่าท่าเรือที่อบอุ่นเนี่ยเขาสั่งของคุณเยอะมากๆเลยนะเนี่ย account นั้นน่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะนัดเจอคุณสักหน่อย คุณคงจะไม่ว่าอะไรใช่ไหมเขาเป็นพ่อบุญทุ่มให้กับไลฟ์ของคุณเลยนะนางเอกฉันก็น่าสลดแล้วก็เหมือนจะปฏิเสธไม่ได้ก็เลยบอกว่าฉันเข้าใจแล้วค่ะ ก็แค่นัดเจอที่ร้านกาแฟเฉยๆใช่ไหมตัดภาพวันต่อมานางเอกฉันก็รีบไปที่ร้านกาแฟเลยขอโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณคือ account ท่าเรือที่อบอุ่นหรือเปล่าคะไม่ใช่ครับ คุณจำผิดคนแล้วนางเอกก็อ๋อเหรอคะขอโทษด้วยนะคะ ทันใดนั้นนางเอกกำลังจะหมุนตัวกลับเข้าไปได้ยินเสียงเรียกพี่สะใภ้นางเอกหันฟึบนี่มันเฉินเฉินนี่นะ นางเอกพอรู้ถึงขั้นกุมขมับเฉินเฉินลูกลูกจะติดไลฟ์สดช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ได้นะนางเอกก็บอกว่าเฉินเฉินเงินที่เธอเอามาสั่งในห้องไลฟ์สดน่ะเอามาจากไหน ภาพก็ย้อนกลับไปคือเฉินเฉินเนี่ยวิ่งไปให้แม่บ้าน ช่วยเติมเงินเข้าให้เพราะว่าจะไปสั่งของนางเอกเอาไปอุดหนุนพี่สะใภ้แล้วเดี๋ยวได้เงินอั่งเปามาแล้วเดี๋ยวเอาไปคืนให้แม่บ้านนางเอกก็เลยบอกไม่ได้ไม่ได้นางเอกหยิบมือถือมาแล้วก็กดโอนคืนเฉินเฉินบอกไม่ได้ไม่ได้ผมใช่นางเอกบอกว่าไม่ทันแล้วฉันโอนคืนแม่บ้านไปแล้วเรียบร้อย แล้วนางเอกก็เลยสั่งสอนเฉินเฉินต่อว่านับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะจำเอาไว้ 2 เรื่องก็คือ 1. ห้ามเธอซื้อของอะไรในห้องไลฟ์สดอีก ข้อ 2 ก็คือจำข้อหนึ่งให้ขึ้นใจ พี่รู้ไหมว่าที่บ้านเนี่ยเงียบเหงามากเลยตั้งแต่พี่ไม่อยู่ แม่ก็คิดถึงพี่มาก พี่ดูนี่สิ เดี๋ยวผมจะเอาอะไรให้ดูเฉินเฉินก็เปิดภาพพระเอกของฉันเลยกำลังนั่งเหม่อลอย ดูสิว่าเขาต้องคิดถึงพี่มากแน่ๆเลย พี่ผมอะไม่มีความสุขสักวันเลยนะ แถมยังถูกพ่อสั่งย้ายไปทำงานที่บ้านนอกด้วย พี่กลับมาบ้านเราไม่ได้หรอ เพราะว่าพี่ยังโกรธพี่ชายผมอยู่ใช่ไหม เขาทำอะไรพี่ พี่บอกผมมาเลยเดี๋ยวผมให้แม่ไปโบกหัวให้ เขาอะยังรอพี่ให้อภัยอยู่นะ ขอแค่พี่กลับบ้านมาเถอะนะ เฉินเฉินก็แบบง้อแทนพระเอกไปเลย เฉินเฉินเธอก็มีเบอร์พี่อยู่นี่ ถ้าเธอเหงาเมื่อไหร่เธอก็โทรมาหาพี่ หรือว่าถ้าเธออยากไปเที่ยวไหนอ่ะเธอก็แค่โทรมาเดี๋ยวพี่จะพาเธอไปทุกที่เลย เฉินเฉินก็บอกว่าอุ้ยจริงเหรอครับ ทุกที่เลยจริงๆใช่ไหม ภาพก็ตัดมาที่ยายฟางเลย นางก็อยู่ที่คอนโดนางเนาะ นางก็เล่นมือถืออะไรของนางไปก็ดูไลฟ์สดผ่านไปเออ ไปเห็นไลฟ์สดหนึ่งนางเอกกำลังไลฟ์ขายของอยู่ นางก็แบบ <laughs> ชีวิตเธอนี่ตกอับได้ถึงขนาดนี้ใช่เหรอ นางก็เลยคิดเรื่องสนุกสนุกได้ มันก็กดเข้าไปในห้องไลฟ์เลย เสร็จแล้วมันก็เริ่มเลยสร้างข่าวลือเลยว่า ผู้หญิงที่กำลังไลฟ์ขายอยู่นั่นน่ะ คือเป็นเมียประธานน้อยเสินสงสัยจะไปก่อเรื่องอะไรเข้าแน่เลยอ่ะและหลังจากนั้นพวกคอมเมนต์ต่างๆ ก็เริ่มมาแบบ โอ้คนนี้เหรอ คนนี้เหรออยากเป็นไฮโซจนตัวสั่นนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยได้ข่าวว่าเป็นนักข่าวมาก่อนนู่นนั่นนี่นางเอกฉันก็ไลฟ์ขายของไปเรื่อยๆก็ต้องสลับกับอ่านคอมเมนต์ใช่ไหมพอไปเห็นคอมเมนต์พวกนี้นางเอกก็อึ้งไป มีแต่คอมเมนต์หรือว่าเสียงรอบข้างนี่ด่านางเอกก็นิ่งไปหลายนาทีจนแบบยอดออเดอร์ก็ไม่ขึ้นคนก็ออกจากไลฟ์นู่นนั่นนี่ตัดภาพมาที่นางเอกหลังจากจบไลฟ์แล้วก็ถูกหัวหน้าเรียกไปเจออีก พอมาถึงบักหัวหน้าก็ด่าเลยว่าเธอรู้ไหมว่าเธอทำให้ไลฟ์นี้เนี่ยยอดเราตกไปตั้งเท่าไหร่คอมเมนต์น่ะมีตั้งเยอะแยะมากมายแทนที่จะคุยกับคนดูเรียกตั้งนานก็ไม่ตอบเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะไปไลฟ์ขายนอกสถานที่เลยไปนางเอกก็เลยจำใจยอมรับผิดได้ค่ะโอเคค่ะ ตัดภาพวันต่อมานางเอกก็ต้องมาทำงานไลฟ์ขายของที่นอกสถานที่เนาะอุ้ยเมืองจีนเขาทำแบบเป็นกิจลักษณะมากนางเอกฉันก็หอบมาเลยข้าวสารไข่ไก่น้ำมันนู่นนั่นนี่มาขายเนาะในขณะเดียวกันยายฟางเลยเนี่ยมันก็ไปหาแม่ของพระเอกที่บ้าน แม่นางเอกก็กำลังคุยกับเพื่อนอยู่อะสวัสดีค่ะคุณน้าไม่ทราบว่าวันนี้พวกคุณน้าเนี่ยพอจะว่างกันไหมคะหนูมีงานอีเวนต์อย่างหนึ่งอยากจะให้คุณป้าป้าเนี่ยไปเปิดหูเปิดตาดูด้วยกันหน่อย ภาพก็ตัดมาอีกที คุณป้าป้ามี 4 คนใช่ไหมคะเธอไม่นั่งรถมาคันเดียวจ้ะเธอมากันคนละคันนี่เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ารวยจัด ทุกคนก็ลงมาจากรถแล้วก็แบบกลางแดดกลางแจ้งร้อนๆแบบนี้คืออะไรอ่ะทำไมถึงพาพวกเรามาที่นี่ล่ะ คุณน้า เดินไปข้างหน้าเถอะค่ะไปดูข้างหน้ากันดีกว่านางเอกของฉันก็กำลังตั้งใจขายข้าวสารลูกชิ้นเนื้อวัวต่างๆอยู่เนาะพวกคุณป้ามาเห็นพอดีหยุดนั่นมันเหยียนเหยียนไม่ใช่เหรอนั่นฉันตาฝาดไปหรือเปล่าผู้หญิงคนนั้นน่ะใช่หยินเหยียนหรือเปล่าคุณแม่ก็อึ้งตอนนี้พูดอะไรไม่ออกแล้วยายฟังเลยก็มองด้วยสีหน้าสะใจคุณแม่เลยหันไปพูดเล่ๆวันนี้เธอจงใจให้ฉันมาดูฉากเด็ดสินะเปล่านะคะคุณป้า ก็หนูเห็นในเน็ตว่าพี่เหยียนเหยียนอ่ะจะมีมาออกอีเวนท์ที่นี่แล้วก็คุณป้าก็บ่นคิดถึงพี่เหยียนเหยียนกันไม่ใช่เหรอคะหนูแค่อยากจะพาทุกคนมาเยี่ยมเขาพามาดูเฉยๆแต่คิดไม่ถึงเลยว่าพี่เขาจะ ทำอะไรแบบนี้นางเอกฉันก็กำลังขายกระทะเคาะเคาะอยู่นั่นนี่ทันใดนั้นหันมาวึบสบตากับแม่สามีค่ะนางเอกฉันก็ถึงสตันไปนิดนึงทำหน้าจ่อยๆแต่ก็ยังต้องขายของต่อไปเพราะว่าถ่ายทอดไลฟ์สดอยู่พวกป้าๆคนอื่นนะก็แบบโอ๊ยร้อนก็ร้อนคนก็มาเดินสวนอะไรเนี่ยทำไมต้องมายืนอยู่ท่ามกลางอะไรแบบนี้กันเนี่ยยายป้าคนหนึ่งก็พูดขึ้นว่าทำไมเธอถึงปล่อยให้เขาทำแบบนี้ล่ะฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเป็นถึงลูกสะใภ้ตระกูลเสินมาขายไข่ไก่ข้าวสารอะไรแบบนี้ถึงกับด้อยค่าตัวเองมีแต่จะพาคนที่ดูถูกแม่พระเอกก็พูดขึ้นยังไงกันเดี๋ยวที่เรียกว่าด้อยค่าตัวเองแล้วก็หันไปหาเพื่อนๆใครกันที่ดูถูกเด็กที่ทนรับความลำบากเต็มใจเริ่มทำงานตั้งแต่พื้นฐานไม่เห็นจะมีตรงไหนที่ไม่ดีคุณเมิ่งคุณกับสามีสมัยเปิดโรงงานวัสดุก่อสร้างก็เคยนอนในโกดังไม่ใช่เหรอแล้วคุณมาล่ะธุรกิจที่ทำมาไม่ต้องตากลมตากแดดเลยเหรอครอบครัวของพวกเธอก็ก่อร่างสร้างตัวมาจากโรงงานก่อสร้างปูนซีเมนต์จำได้ว่าตอนนั้นที่ฉันนัดเธอทั้งเนื้อทั้งตัวก็มีแต่ปูนปัดเนื้อปัดตัวเนี่ยฝุ่นก็คลุ้งกระจายไปหมดแล้วเธอลืมไปแล้วเหรอถ้าย้อนกลับไป20 ปีที่แล้วพวกเราทุกคนก็เป็นคนธรรมดากันทั้งนั้นใครกันบ้างที่ไม่ใช่ชาวไร่ชาวนาเอ้ยคุณแม่ MVP มากพวกเราเพิ่งจะรวยได้ไม่กี่วันนี้เองก็ลืมกำพืชแล้วหรือวันนี้ก็พอกันแค่นี้เถอะแยกย้ายกันกลับเถอะแล้วก็หันไปมองหน้าฟังเลยแล้วก็สะบัดตัวเดินกลับหลังขึ้นรถไปเลยตัดภาพมาที่รถคุณแม่ย่ารถกำลังจะเคลื่อนคุณแม่บอกอย่าเพิ่งไปจอดอยู่ที่นี่สักพักเถอะและคุณแม่ก็เปิดกระจกลงมาดูส่องดูนางเอกที่กำลังไลฟ์ขายของอย่างตั้งอกตั้งใจซึ้งใจเหมือนย้อนกลับไปคิดสมัยตอนที่ตัวเองยังไม่รวยอย่างเงี้ยต้องแบบทำมาหากินกับสามีก็เลยสั่งให้คนขับรถเนี่ยลงไปซื้อของเอาข้าวสาร100 ชุดน้ำมัน100 ชุดไข่ไก่100 ชุดคนขับรถก็หันไปมองหน้านางเอกแล้วก็ยิ้มๆว่าเจ้านายของเราจะเอาไปมอบให้กับพนักงานที่บริษัทนะครับนางเอกได้ฟังก็แบบซาบซึ้งอบอุ่นหัวใจสักพักคุณน้าก็เดินฝ่าเข้ามาอีกแล้วก็บอกว่าเนี่ยของทั้งหมดตรงนี้เนี่ยฉันขอเหมาหมดเลยนะใครอยากได้อะไรมาเอาไปเลยนางเอกก็หันไปมองตกใจคุณน้าคุณน้าก็เลยหันมายิ้มให้แล้วก็บอกว่าเซียวเฉวยเธอออกมาทำธุรกิจคนเดียวพวกเราต้องสนับสนุนเธออยู่แล้วสู้ๆนะนางเอกก็เลยหันกลับไปมองที่รถของแม่พระเอกปรากฏว่าคุณแม่ก็ยังเปิดกระจกอยู่พร้อมกับส่งยิ้มมาจากไกลๆให้นางเอกนางเอกก็เลยค่อยๆยิ้มตอบกลับคุณแม่ด้วยนี่คุณแม่เป็น MVP ของตอนนี้เลยตัดภาพมาอีกทีนึงนางเอกของเราก็ทำงานทำการจนถึงค่ำหลังจากจบไลฟ์ก็ต้องมาช่วยกันเก็บข้าวเก็บของขนของขึ้นรถอย่างเหน็ดเหนื่อยอีกนะคะพระเอกของฉันที่มาจากที่ไหนไม่รู้อ่ะนางก็ขับรถเข้ามาเลยพระเอกยืนดูนางเอกอยู่สักพักทันใดนั้นหางตานางเอกก็เห็นว่าอ้าวพระเอกมายืนอยู่น่ากลัวมากก็เลยบอกคนขับรถว่า เดี๋ยวช่วยรอฉันสัก2 นาทีได้ไหมคะ เดี๋ยวฉันขอไปคุยกับเพื่อนก่อน ได้ข่าวว่าคุณไปทำงานที่ต่างเมืองไม่ใช่เหรอคะ คือพอดีผมกลับมารายงานผลที่บริษัทน่ะ แล้วคุณมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมในข้อสัญญาเหรอคะ ไม่ใช่หรอก ผมแค่อยากจะมาบอกคุณว่า คุณไม่จำเป็นต้องลาออกเลยนะ คุณกลับไปทำงานตำแหน่งเดิม ถ้าคุณอยากให้ผมช่วยไม่เป็นไรค่ะ พระเอกอึ้งไปเลย งานตอนนี้ของฉันก็ดีมากแล้วค่ะ พระเอกก็เลยล้วงไปหยิบบัตรเครดิตมาแล้วก็ยื่นให้นางเอก ผมจะโอนเงินให้คุณทุกเดือน นางเอกมองพระเอกยิ้มยิ้มแล้วก็ส่ายหน้า ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ พระเอกพูดต่อ เราเคยเป็นสามีภรรยากัน นี่เป็นการชดใช้ขั้นพื้นฐานที่ผมควรให้ คุณคู่ควรที่จะได้มัน นางเอกก็มองนิ่งๆ แล้วก็พูดว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้มาตั้งแต่เล็กๆก็คือ รู้จักใช้คนให้เหมาะกับงาน จัดสรรทรัพยากร แล้วก็ถ่วงดุลความสัมพันธ์ แต่สิ่งที่ฉันเรียนรู้มาตั้งแต่เล็กจนโต ก็คือต้องคว้าทุกโอกาสเอาไว้ พยายามไต่เต้าขึ้นไป ฉันรู้ว่าฉันไม่เจียมตัวค่ะ ตอนแรกฉันโกหก เพราะงั้นไม่ว่าฉันจะมีจุดจบรูปแบบไหน ก็เป็นเพราะว่าฉันทำตัวเองทั้งนั้น คุณไม่ต้องรู้สึกผิดอะไรมากมายหรอกนะคะ ฉันแค่อยากจะหลุดพ้น เริ่มต้นชีวิตใหม่อีกครั้ง ในเมื่อตัดสินใจหย่ากันแล้ว งั้นต่อไปพวกเราก็เป็นแค่คนแปลกหน้ากันเถอะนะคะ นางเอกพูดแล้วก็ยิ้มอ่อนๆ ให้เหมือนแบบไม่มีเยื่อใยไม่ได้มีความโกรธเกลียดเครียดแค้นใดๆ พระเอกฉันก็อึ้งไปเลยสิว่านางเอกเนี่ยไม่โวยวายไม่เรียกร้องอะไรเลย แล้วรถก็ค่อยๆวิ่งผ่านพระเอกฉันไป พระเอกฉันก็ยังยืนมองนางเอกอยู่ที่เดิม แต่นางเอกฉันคือไม่อยากจะแม้แต่เห็นพระเอกอยู่ในสายตา ตอนนี้พ่อเสินกำลังจะโบ้แล้วจ้ะ